เปิดโพสต์ล่าสุดท่านอ้น พระราชโอรสของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก่อนเสด็จกลับประเทศไทยครั้งแรก จากกรณีที่หม่อมเจ้าวัชเรศ มหิดล หรือท่านอ้น พระนามตามกฎหมายไทยปัจจุบัน พระราชโอรสพระองค์ที่ 2 ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปัจจุบันพำนักอยู่ณกรุงนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้เสด็จกลับประเทศไทยถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว โดยเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม วาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวชื่อดัง ได้รายงานว่าท่านอ้นวัชเรศ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีภาพของท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีคนไทยบางส่วนมารอต้อนรับทั้งนี้วาสนานานุ่วมได้เผยว่าการเสด็จกลับประเทศไทยของท่านอ้นนั้น เป็นข่าวมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับคนไทยในหมู่คนไทยในสหรัฐอเมริกา และหลังจากนี้น่าจะมีเรื่องดีๆตามมา ทั้งนี้ได้มีการโพสต์ของท่านอ้นวัชเรศก่อนที่จะเสด็จกลับประเทศไทย โดยได้ระบุข้อความว่าพณท่านอดีตประธานาธิบดีสหพันธรัฐเยอรมนี คริสโตเฟอร์วูฟ ผู้มีบทบาทอย่างมากในประเทศเยอรมนี ในเรื่องการให้ความช่วยเหลือผู้ลี้ภัยและผู้อพยพในประเทศเยอรมนี และยังได้ติดตามและให้ความสนใจกับการเมืองไทยอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอด โดยท่านได้เป็นตัวแทนของประเทศเยอรมนีในการถวายเพลิงศพในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้วยท่านหวังว่าผลการจัดตั้งรัฐบาลของประเทศไทยจะเป็นที่พึงพอใจและเคารพการตัดสินใจของประชาชนคนไทย